สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ FC เป็นยังไงล่ะทีนี้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วทีนี้ ไม่มีอะไรจะพูด ขนาดเรื่องนี้ก็ยังมาเป็นประเด็น มีเรื่องมีราว เดี๋ยวแม่มันออกมาพูดอีกทีนี้ อันนี้พี่ชายออกมาพูดนะ นะครับ พี่น้อง FC เป็นใครก็ดีใจทั้งนั้นแหละครับ พี่น้อง FC นะ เป็นใครก็ดีใจทั้งนั้นเมื่อลูกจบจากการศึกษานะครับ เป็นคนดีมีค่าของสังคมนะ เราประสบผลสำเร็จมาก้าวหนึ่งแล้วนะ แล้วเขาก็จะเติบโตขึ้นไปอีกนะ นะ เติบโตขึ้นไปอีก เรียนระดับมหาลัยปุ๊บ มหาลัยปุ๊บ มีการมีงานทำ แล้วมันก็มีครอบครัวใช่ไหมล่ะ นะ หรือเราส่งลูกเราไปถึงฝั่งฝันแล้วนะ ใช่ไหมล่ะ เราแค่บอกคอยสอนนะ คอยบอกคอยสอนนะครับ ใช่ไหมนะ เป็นกำลังใจใช่ไหมนะครับ เราก็ภาคภูมิใจใช่ไหมล่ะ ที่เราฝ่าฟันเราสู้มาได้นะ มาถึงจุดนี้ ใช่ไหมล่ะ ไม่คิดไม่ถึงว่า โอ้ เราจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันก็ดีใจเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะ ปลาบปลื้มใจ ใช่ไหมล่ะ จะเอามาพูด จะมาเกี่ยวมาโยงกับคดงคดีความ มันไม่ใช่ครับ มันไม่ถูก มันไม่ต้องเลย <laughs> ที่มึงพูดนั่นน่ะ ส้นตีนนะครับ นะ เห็นไหมล่ะ นะครับ เรื่องคดีก็คดีไป อย่ามายุ่ง อย่ามาโยง อย่ามาเป็นประเด็น อย่ามาสร้างเรื่องสร้างราวนะ <laughs> มาสร้างกระแส สร้างดราม่า อย่ามาทำร้ายเด็ก อย่ามาทำร้ายเด็กทางอ้อมเลยนะ มันไม่ใช่ ควรแยกแยะครับ สมองนะแยก เรื่องคดีก็ส่วนเรื่องคดีไป ก็ติดตามกันต่อไป เคารพการตัดสินของศาล ไม่ใช่ว่ามึงมาตัดสินแทนศาล นะครับ มันต้องแยกแยะ มันต้องแยกแยะอะไรเป็นอะไร อะไรถูกอะไรผิด เด็กเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะ เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยนะ แต่เอามายุ่งไง เอามาโยงไงนะ เขาไปถ่ายแค่นี้จะตาย เขาไม่เรียกอิจฉา เขาเรียกว่าอะไรครับ นะ <laughs> มึงเป็นเหี้ยอะไรอีกทีนี้ จะตายครับพี่น้อง FC <laughs> รับไม่ได้ มันมีความอิจฉาอยู่ในตัว อันนี้แหละเขาเอิ้นผู้แม่ ผู้แม่ ใจไม่กว้างไง ใจไม่กว้าง เนี่ยเขาใจไม่กว้างนะครับ เด็กก็ปล่อยเขาไปเถอะ บ่เกี่ยวเด็กผู้ใหญ่กูเอาแม่นหมดเลยบัดนี้ นั่นไงครับ ไม่มีอะไรจะพูดบัดนี้ ให้เขาดีใจบัดนี้ โตปฏิตายบัดนี้ โว้ย ตายแล้วบัดนี้ เขาไปถ่ายลูกเขาบัดนี้
มึงไปถ่ายทำไม มันติดคนนั้นคนนี้นั่นน่ะ เขาอนุญาตให้มึงไหมล่ะ เขาขออนุญาตเขาไหม
ล่ะ บัดนี้เอาเลยได้ <laughs> เอาเลยเด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเลยได้ <laughs>
มึงไปขออนุญาตเขาไหม อย่างนั้นอย่างนี้บัดนี้นะ มึงรู้ไหม มึงโดนคดีอยู่อย่างนั้นอย่างนี้นะ แล้วเขาจะคิดยังไงนั่นน่ะ
อ้าว บัดนี้ครับ คิดไปฮอดพุ้นแล้วได้ บัดนี้ โอ้ย ตายแล้ว มันเป็นนำมึงนั่นล่ะนะ มันเป็นกับมึงนะ มันเลวในสายตามึงผู้เดียวล่ะ <laughs> เออ นะ เขาไปเฮ็ดหยังผิดครับพี่น้องเอฟซี เขาไปถ่ายลูกเขาจบปริญญา จบอันการศึกษาซื่อๆ แม่งมึงสิตายเขาบัดนี้ นั่นไงครับพี่น้องเอฟซี รีบตาย คนอย่างมึงนะรีบตายนะ รีบตาย เออ เห็นไหมครับ เหมือนจะหวังดีบ่ หวังดีประสงค์ร้ายบ่ <laughs> หวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่า เขาเลือกสาระแหน่เรื่องของคนอื่นไง อันจะไปยุ่งกับเขา เออ มันบ่มีอันเว้าแล้วครับพี่น้อง ไม่มีอะไรจะพูดแล้วบัดนี้ เออ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วไง